สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้อังคารที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อยู่กับคุณโมไนย เย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ
เรียกได้ว่าในค่ำคืนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเวลาตามในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนว่าทั่วโลกนั้นจับตาดูไปที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับว่าจะเป็นคนเดิมบารักโอบามาหรือว่าจะเป็นคนใหม่มิตรรอมนี่กันแน่แต่แน่นอนครับว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ของบ้านเราเองก็มีการวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าถ้าเกิดคนเดิมมาจะเป็นยังไงถ้าเกิดคนใหม่มาจะเป็นยังไงซึ่งการคาดการณ์นี้ครับก็จะไปโยงถึงเรื่องของปัญหาล่าสุดของสหรัฐที่มีการเรียกกันว่า
ค่ะ
fiscal cliff นะครับหรือว่าเรื่องของหน้าผาทางการคลังด้วยความที่ตอนนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐหลายมาตรการกำลังจะหมดอายุลงในวันที่หนึ่งมกราคมปีห้าหกครับไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นภาษีรวมไปถึงการลดงบประมาณรายจ่ายเพื่อที่จะลดการขาดดุลซึ่งผลที่ออกมาในแต่ละรูปแบบหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สี่แบบแล้วสี่แบบนี้ก็จะโยงมาถึงหน้าผาทางการคลังนี้นี่แหละครับ
ค่ะ ก็มีการตั้งสมมติฐานเหมือนกันนะคะว่าถ้าหากว่าไปดูสู่การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ครับ
เราต้องคงจะต้องจับตาไปถึงคนที่จะเข้ามานั่งตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนใหม่นะคะว่าแนวโน้มหลังจากนี้นโยบายจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ซึ่งมีการสำรวจจากทางด้านของบล. Trinity ด้วยเหมือนกันนะคะ ทางกรรมการผู้จัดการของเขาคุณวิสิทธิ์องคพิพัฒน์ธนกุลนะคะ ได้มีการศึกษากรณีนี้ไว้ถึง สี่ กรณีนะคะ กรณีแรก ก็คือหากโอบามาชนะการเลือกตั้งนะคะพรรคเดโมแครตก็จะครองเสียงข้างมากในวุฒิสภา ในขณะที่พรรครีพับลิกันเองนะคะจะครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ถ้าหากว่าเป็นกรณีนี้จริงๆจะส่งผลต่อตลาดหุ้นปรับตัวลงมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ส่วนกรณีที่สองค่ะ บารักโอบามานั้นได้เป็นประธานาธิบดีนะคะ แต่ว่ารีพับลิกันนั้นครองเสียงข้างมากในสองสภาตลาดหุ้นจะปรับตัวลดลงมา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีที่สามนะคะเป็นกรณีที่ทางมิตรรอมนี่นั้นชนะและได้เป็นประธานาธิบดี แต่ว่าเดโมแครตเองจะครองเสียงข้างมากในวุฒิสภา ในขณะที่ทางรีพับลิกันเองจะมีการครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรกรณีนี้นะคะจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นค่ะทำให้หุ้นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันค่าเงินของสหรัฐนั้นก็จะอ่อนตัวลงค่ะ และกรณีสุดท้ายนะคะทางมิตรรอมนี่นั้นได้เป็นประธานาธิบดี และพรรครีพับลิกันนั้นครองเสียงข้างมากในสองสภา กรณีนี้มีการคาดการณ์กันค่ะว่าภาพของตลาดหุ้นนั้นจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาที่ทางบล. Trinity นั้นมีการศึกษาความเป็นไปได้ กรณีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้และจะมีผลกับการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นภาพกันสะท้อนตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ฮะ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าการคาดการณ์ของทางบล.ทรินิตี้เนี่ยอาจจะแตกต่างพอสมควรกับที่เราได้เคยคุยกันกับหลายๆโบรกเกอร์นะครับที่ของเดิมเนี่ยจะมีการคาดกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดบารักโอบามามาและจะมีความต่อเนื่องในการดำเนินนโยบายน่าจะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับขึ้นมากกว่ามิตรรอมนี่มาแต่ทางบล.ทรินิตี้เนี่ยเขาดูในรายละเอียดไปถึงเรื่องของจำนวนผู้แทนที่จะมานั่งเป็นวุฒิสภารวมถึงสภาผู้แทนราษฎรของเขาด้วยนะครับกรณีแรกที่คุณธนวรรณอธิบายไปว่าเหตุผลอะไรทำไมถ้าหากว่าโอบามาเป็นประธานาธิบดีแล้วเดโมแครตเนี่ยปรากฏว่ามีเสียงข้างมากในวุฒิสภาแต่ริพับลิกันมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรหุ้นถึงลงเหตุผลเนี่ยมันจะเกิดจากว่าเนื่องจากการทำงานของรัฐสภานะครับจะเป็นการทำงานของรัฐสภาผสมเพราะว่าพรรคหนึ่งครองเสียงข้างมากในสภาล่างอีกพรรคหนึ่งครองเสียงข้างมากในสภาบนเพราะฉะนั้นจะทำให้การเจรจาเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายต่างๆจะกินเวลานานแล้วก็ยืดเยื้อออกไปโดยเฉพาะการออกกฎหมายขยายเพดานหนี้ก็เลยทำให้หุ้นนั้นจะปรับตัวลดลงครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีที่สองที่คุณธนวรรณบอกไปว่าถ้าเกิดริพับลิกันครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรแต่โอบามานั่งเป็นประธานาธิบดีอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ฮะยิ่งจะทำให้โอบามาเนี่ยถูกต่อต้านอย่างมากจากสภาคองเกรสทั้งสภาล่างและก็สภาบนเพราะฉะนั้นการทำงานของโอบามาจะเต็มไปด้วยปัญหาและก็อุปสรรคหุ้นเลยลงแรงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะสั้น ส่วนกรณีที่สามที่มิตรรอมนี่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประธานาธิบดีจริงๆแต่ว่าเดโมแครตนั้นครองเสียงข้างมากในสภาบนและริพับลิกันครองเสียงข้างมากในสภาล่างอันนี้ก็ถือได้ว่ามิตรรอมนี่น่าจะเดินหน้าในการต่ออายุมาตรการภาษีหลายต่อหลายอย่างและก็กดดันเรื่องของ fiscal cliff หรือว่าหน้าผาทางการคลังให้ผ่อนคลายลงได้เพราะฉะนั้นหุ้นก็ยังคงปรับขึ้นได้นะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และกรณีสุดท้ายที่จะสามารถปรับขึ้นได้แรงที่สุดเนี่ยก็คือรอมนี่เป็นประธานาธิบดีและริพับลิกันครองเสียงข้างมากได้ทั้งสองสภาทั้งวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรอันนี้แน่นอนครับว่ามาตรการช่วยเหลือทางด้านภาษีก็จะถูกต่ออายุออกไปและมีโอกาสทำให้ฐานะทางการคลังของรัฐบาลนั้นอาจจะเสื่อมถอยลงแต่ว่าการเสื่อมถอยลงเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือคงใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งกว่าจะมีการปรับลดเครดิตของทางสหรัฐแต่ที่แน่ๆในระยะสั้นถ้าหากเป็นกรณีรอมนี่มาแล้วครองเสียงได้ทั้งสภาล่างสภาบนอันนี้หุ้นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ เพราะว่าก็ต้องตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสหรัฐ แต่ถ้าหากว่าบารักโอบามามานะคะ
อืม
ก็มีการคาดการณ์ว่า นโยบายต่างๆน่าจะดำเนินไปตามเดิมที่เคยตั้งเป้าเอาไว้
ครับ
นะคะแต่ก็นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางบารักโอบามาพยายามกระตุ้นออกมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะมีผลดีต่อทองคำนะคะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมทั้งของตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำที่คาบเกี่ยวกันเหมือนกันถ้าหากว่าโอบามามาเขาก็มองว่าทองคำก็น่าจะขึ้นต่อเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะไปกระตุ้นให้จำนวนคนว่างงานลดลงนั้น
อืม
คิว อี สาม ยังคงเดินหน้าตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นจับตาดูการเลือกตั้งครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐครั้งที่ สี่สิบห้า จะมีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกแน่นอนนะคะ
ครับ
ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนโยบายทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็ยังคงจะต้องเดินหน้าต่อไปถึงแม้ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่นะคะและก็กระทรวงเศรษฐกิจหลายกระทรวงค่ะที่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีนะคะนโยบายบางนโยบายเดินหน้าต่อนโยบายบางนโยบายมีการปรับเปลี่ยนนะคะแต่ที่น่าจับตาอย่างยิ่งก็คือเรื่องของพลังงานนั่นเองเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีโครงการที่จะปรับโครงสร้างพลังงานแต่ว่าบางตัวนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้เพราะว่ายังติดปัญหาหลายปัญหานะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะทางรัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่คุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนะคะหลังจากที่ก้าวมารับตำแหน่งแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องเดินหน้าก็คือการปรับโครงสร้างพลังงานและดูแลปัญหาราคาของก๊าซนะคะโดยเฉพาะก๊าซ แอล พี จี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ภาคขนส่งก็ ขึ้นไปบ้างแล้วนะคะภาคของอุตสาหกรรมก็ทยอยขึ้นเป็นรายไตรมาสแล้วส่วนภาคของครัวเรือนที่เตรียมตรึงราคาไว้ไปจนถึงช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะเขาบอกว่าเป็นนโยบายที่จะตรึงถึงสิ้นปีแต่ว่าหลังจากนี้จะลอยตัวแน่นอนเพื่อที่จะให้ราคาของก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซก๊าซหุงต้มนะคะในกลุ่มครัวเรือนเนี่ยสะท้อนรายได้ สะท้อนราคาที่แท้จริงในตลาดนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องดูแลก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกลุ่มครัวเรือนแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงบรรดาพ่อค้าหาบเร่แผงลอยผู้ประกอบการรายย่อยที่จะต้องใช้ก๊าซบ่อยๆในการทำอาหารนะคะ ทางด้านของกระทรวงพลังงานได้มีการมอบหมายนะคะให้ทางปลัดพลังงานค่ะคุณนคุณสิทธิพงษ์เนี่ยไปศึกษาวิธีการลดความเดือดร้อนถ้าหากว่ากระทรวงพลังงานมีความจำเป็นที่จะต้องลอยตัวก๊าซเพื่อที่จะรองรับกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะโดยตอนนี้เนี่ยมีการประเมินครอบครัวที่อยู่ในกลุ่มของยากจนประมาณ สี่ ล้านครัวเรือนซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนแล้วก็ใช้ก๊าซหุงต้มเดือนละประมาณ หก กิโลกรัมต่อเดือนนะคะ
อืม
มีความเป็นไปได้ที่จะใช้เม็ดเงินอุดหนุนค่ะเดือนละ หกสิบ บาทหรือปีหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อครัวเรือน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อครัวเรือนนะคะคิดเป็นเงินทั้งหมดประมาณ สอง พันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายการอุดหนุนที่จะต้องเดินหน้า แล้วก็เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกนิดนึงนะคะ ขณะเดียวกันมีโครงการที่จะอุดหนุนพ่อค้าหาบเร่แผงลอย แล้วก็ผู้ประกอบการด้วย ก็บอกว่าน่าจะมีเม็ดเงินใช้อุดหนุนประมาณ ห้าพัน ล้านบาทต่อปี ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการศึกษานะคะ ถ้าหากว่าทำได้ก็จะสามารถช่วยลดการชดเชยจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมหาศาล เพราะว่าปัจจุบันใช้เม็ดเงินอุดหนุน แอล พี จี ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ก็คือลอยตัวแล้วเงินอุดหนุนเปลี่ยนจากอุดหนุนในการ จ่ายส่วนต่างของ แอล พี จี มาเป็นอุดหนุนให้กับครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนนั่นเอง ก็อาจจะใช้แนวทางด้วยการออกบัตรเครดิตพลังงาน เพื่อที่จะให้บรรดา ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้นำไปซื้อก๊าซหุงต้มในราคาเต็มนะคะ แต่ก็มีการจ่ายส่วนต่างเนี่ยชดเชยผ่านบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ก็เป็นแนวทางใหม่สำหรับกระทรวงพลังงานที่ออกมาค่ะ
ครับ แหมแต่ว่าลองขนาดระดับรัฐมนตรีพลังงานเตรียมมาตรการรองรับเอาไว้แบบนี้ก็แสดงว่าคงหนีไม่พ้นลอยตัวก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เป็นครัวเรือนที่มีรายได้ยากจนเนี่ยท่านก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เลยว่าคงหนีไม่พ้นที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากมาตรการนี้
ค่ะ
พาไปดูนโยบายของทางกระทรวงคมนาคมกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้เคยรายงานไปแล้วว่าทางการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทเนี่ยเขาต้องการจะมีการปรับขึ้นค่าโดยสารรถไฟครับเพราะว่าเป็นค่าโดยสารที่ใช้มาหลายสิบปีแต่ล่าสุดปรากฏว่าโดยรัฐมนตรีคมนาคมท่านใหม่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เบรกเอาไว้อย่างชัดเจนครับคุณชัชชาติให้เหตุผลเอาไว้ว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าหากจะมีการปรับขึ้นราคา
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงการให้บริการก่อนครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีการปรับปรุงการให้บริการก็ไม่สามารถให้การรถไฟนั้นปรับขึ้นค่าโดยสาร สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นอกจากนี้ครับทางรัฐมนตรีคมนาคมยังบอกด้วยว่าจะดำเนินนโยบายโครงการรถเมล์กับรถไฟฟรีต่อไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการใหม่โดยจะเน้นให้ประโยชน์กับคนที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริงครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวก็เลยมีแนวคิดจะออกบัตรผู้มีรายได้น้อยออกมาให้กับประชาชนกลุ่มรากหญ้านำไปใช้แสดงสิทธิ์ในการขอใช้บริการรถเมล์รวมถึงรถไฟฟรีโดยอาจจะดำเนินการไปพร้อมกับตั๋วร่วมของกระทรวงคมนาคมคิดว่าภายในหนึ่งปีครับน่าจะสามารถนำมาใช้งานได้ขณะเดียวกันบรรดาระบบรางทั้งหลายนะครับที่เป็นงานหลักของคุณชัชชาติก็จะต้องเดินหน้าอย่างรวดเร็วครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟรางคู่ที่เชื่อมระหว่างชานเมืองกับหัวเมืองหลักการพัฒนารถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าสิบสายรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลายโครงการนะครับที่อยู่ในมือของคุณชัชชาติอย่างเช่นการเดินหน้าสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสองก็จะไม่เดินหน้าแค่เฟสสองเท่านั้นแต่จะทำควบคู่ไปทั้งเฟสสามแล้วก็เฟสสี่รวมไปถึงการเปิดใช้อาคารสองของบริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อรองรับการขยายตัวของผู้โดยสารที่นั่นนะฮะ
ค่ะ จากเรื่องของกระทรวงพลังงานกระทรวงคมนาคมนะคะมาดูกระทรวงแรงงานกันหน่อยกระทรวงนี้นะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีแต่อย่างใดนะคะแต่ว่านโยบายที่เคยเดินหน้ามาก่อนหน้านี้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทนะคะบรรดาภาคเอกชนเขาอยากจะเรียกร้องให้เปลี่ยนแล้วก็เลื่อนออกไปหน่อยได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้นำร่องไปแล้วหลายจังหวัด
ครับ อืม ครับ
ปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยก็จะขึ้นสามร้อยบาททั่วประเทศเลยนะคะทีนี้เนี่ยบรรดาภาคเอกชนเองเนี่ยหลายฝ่ายยังไม่พร้อมนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นทุนที่ต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนมันก็หนักพอสมควรแล้วก็กังวลว่าจะไม่ไหวนะคะอาจจะทำให้ธุรกิจนั้นล้มหายตายจากก็เลยมีการไปเรียกร้องนะคะให้บรรดากระทรวงแรงงานนั้นเนี่ยมีการเลื่อนนโยบายนี้ออกไปนะคะเป็นการรวมตัวกันค่ะสำหรับกลุ่มผู้นำของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจากทั่วประเทศนะคะประมาณร้อยคนเมื่อวานนี้เขาไปหารือกับรัฐมนตรีแรงงานคุณประเดิมชัยสะสมทรัพย์นะคะอยากจะให้เลื่อนอยากจะให้เลื่อนการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทออกไปอีกสักสองปีและก็ถอนวาระนี้ออกจากการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งจะมีการประชุมกันในวันนี้นะคะแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะเพราะว่าทางรัฐมนตรีแรงงานนั้นเนี่ยนำมตินี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้แล้วแล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกับสภาอุตสาหกรรมค่ะเพื่อที่จะศึกษาผลกระทบแล้วก็ปรับปรุงมาตรการช่วยเหลือที่มีอยู่นะคะแล้วก็จะมีการนำต้นทุนตัวเลขที่ทางสภาอุตสาหกรรมนำไปเสนอให้กับกระทรวงการคลังช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าในแต่ละจังหวัดนั้นมีสถานประกอบการกี่แห่งถ้าหากว่าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแล้วเนี่ยจะขาดทุนอยู่ตรงจุดไหนมีลูกจ้างกี่คนเขาจะส่งเจ้าที่ไปให้คำปรึกษาหาทางช่วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นนโยบายนี้น่าจะเดินหน้าแน่นอนนะคะมีอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาสนับสนุนนะคะก็คือทางประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยคุณมนัสโกศลนะคะที่ออกมาให้เหตุผลว่าไทยจำเป็นต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแล้วก็มองว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทครั้งก่อนก็ไม่ได้กระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจสักเท่าไหร่ และถ้าหากว่าเราไม่ขึ้นเนี่ยเขาก็กังวลว่ากลุ่มแรงงานชาวพม่าจะกลับไปทำงานที่ประเทศตัวเองเพราะว่าตอนนี้เขามีการขึ้นค่าแรงที่นั่นนะคะประเทศไทยก็จะขาดแรงงานอีกอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ว่าบรรดาภาคเอกชนเขาก็มองว่านโยบายที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่าหรือว่าบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่มีเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าทางรัฐบาลจะทำยังไงเพราะว่าภาคเอกชนเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวขึ้นมาแล้วสุดท้ายเขาก็ต้องแบกรับอยู่ฝ่ายเดียวแล้วนโยบายที่บอกจะช่วยจะช่วยเขาเนี่ยดูแล้วมันวัดไม่ได้จริงๆว่าช่วยตรงไหน
ครับ เอาละฮะ
นะคะ
มาดูความเคลื่อนไหวของภาคเอกชนในบ้านเรากันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวจากหลากหลายธุรกิจเหลือเกิน ทั้งธุรกิจแบงก์ ธุรกิจอาหาร ธุรกิจการก่อสร้างนะครับ เริ่มต้นที่ข่าวใหญ่ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้โปรยๆให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้ว ก็คือการขายธุรกิจประกันชีวิตของทางธนาคารธนชาติ ให้กับกลุ่ม Prudential ซึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตของทางฝั่งอังกฤษนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวเพิ่มเติมนะครับจากทางคุณสมเจตหมู่สิริเลิศ ซี อี โอ ของธนาคารธนชาตก็บอกว่าการขายหุ้นในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารขออภัยครับของธนชาตประกันชีวิตให้กับ Prudential ในมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนครับก้อนแรกก็คือซื้อขายหุ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทอันนี้น่าจะได้รับเงินในเดือนมีนาคมปีหน้าส่วนอีกก้อนหนึ่งครับห้าร้อยล้านบาทจะเป็นเงินที่เหลือเป็นเงินมูลค่าทางบัญชีหรือว่าค่าตอบแทนก็น่าจะได้รับหลังจากที่มีการชำระขายหุ้นและโอนหุ้นแล้วภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนด้วยกัน ทีนี้หลังจากมีการขายหุ้นไปเรียบร้อยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรธนาคารธนชาตแน่นอนครับว่าต้องแข็งแกร่งขึ้นและทำให้คุณสมเจตมั่นใจนะครับว่าธนาคารจะไม่ต้องเพิ่มทุนรองรับกับกฎบาเซลทรีเพราะทำให้ธนาคารนั้นมีเงินกำไรสะสมเพิ่มมากขึ้นรวมถึงยังทำให้เงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพิ่มขึ้นด้วยจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลายมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับและขณะเดียวกันทางด้านของคนที่ซื้ออย่างทาง Prudential เขาก็จะมีส่วนแบ่งการตลาดของธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นของเดิมครับเขามีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ พอได้ธนาธนชาตประกันชีวิตมาส่วนแบ่งการตลาดของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชื่อว่าการเจริญเติบโตของธุรกิจประกันในภูมิภาคเอเชียนั้นยังเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ
ค่ะ จาก จากธุรกิจที่อยู่ในสถาบันการเงินแล้วมาดูธุรกิจอาหารกันหน่อยนะคะร้าน
ดีฮะ
เอส แอนด์ พี ชอบทานไหม
พูดแล้วหิวเลย
อ่าก็มีทั้งอาหารมีทั้งขนมมีทั้งกาแฟ
ท้องร้องทันที ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าย้อนกลับไปดู เอส แอนด์ พี ในบ้านเราเนี่ยทำธุรกิจมาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะ
โอ้โหยาวนานมาก
แล้วก็ระหว่าง สี่สิบ ปีนี้นะคุณผู้ชมเขาไม่ได้มีการขยายธุรกิจเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะเขาไปตั้งร้านอาหารที่ต่างประเทศด้วยแต่ว่าการตั้งร้านอาหารของทางด้านของ
ครับ
เอส แอนด์ พี ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการตั้งธุรกิจ ร้านอาหารต่างประเทศประมาณ ยี่สิบ สาขา แต่ว่าภายใต้ชื่ออื่นๆนะคะอย่างเช่นภัทราสยามคิทเช่นบางกอกแจมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจเติบโตด้วยแต่ว่าในเมื่อมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายใต้แบรนด์ เอส แอนด์ พี มีความจำเป็นที่ต้องไปขยายตลาดต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทาง เอส แอนด์ พี เขามีการเตรียมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีด้วยการไปขยายสาขาที่ต่างประเทศภายใต้ชื่อแบรนด์ เอส แอนด์ พี นะคะซึ่งตอนนี้ทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate Syndicate นะคะคุณประเวศวุฒิไรวาบอกเลยว่าการเดินหน้าลงทุนที่ต่างประเทศในครั้งนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการ สำรวจว่าสาขาแรกที่จะไปเปิดภายใต้ชื่อแบรนด์ เอส แอนด์ พี นั้นเนี่ยจะเปิดที่ประเทศลาวหรือว่ากัมพูชา แต่ว่าได้เห็นแน่นอนใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ เพราะว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจแล้วก็ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีด้วย แต่ว่าไม่ได้เปิดแค่สาขาเดียวนะคะคุณโมไนเขาบอกว่าเดี๋ยวแผนการหลังจากนี้เนี่ยภายใน ห้า ปีเนี่ยเตรียมเม็ดเงินเอาไว้แล้วล่ะประมาณพันล้านบาทไปขยายการผลิตขยายการเดินหน้าเปิดสาขาในประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยนะคะว่าจะทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตไม่ต่ำกว่าปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการขยายสาขาทั้งในและก็ต่างประเทศก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป รองรับการขยายตลาดเม็ดเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทนี้ก็จะทำให้ เอส แอนด์ พี นั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจของคนไทยที่เดินหน้าพัฒนา ผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าตัวเองไปตามการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจด้วยนะคะธุรกิจอื่นก็ต้องดูแล้วก็เอาเอาอย่างด้วยนะ
ครับ แม้ถ้าไปเปิดกัมพูชาหรือว่าทางสปป.ลาว นอกจากได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นคนในประเทศคนในท้องถิ่นแล้วกลุ่มหลักนี่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าไปเปิดตามแหล่งท่องเที่ยว เอาละครับอีกหนึ่งธุรกิจครับไหนๆพูดถึงธุรกิจอาหารแล้วมาดูผู้ผลิตอาหารยักษ์ใหญ่อย่างทางเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า ซี พี เอฟ กันบ้างเวลาพูดถึงเครือ ซี พี นะครับเราก็มักจะนึกถึงร้านสะดวกซื้อของเขาอย่างทาง ซี พี All แต่ความจริงแล้วทาง
ค่ะ
ซี พี เอฟ เองเจริญโภคภัณฑ์อาหารเขาก็มีการจับไม้จับมือเหมือนกันครับกับปั๊มน้ำมันข้ามชาติอย่างทางปั๊มเชลเพื่อที่จะเตรียมเปิดร้านขายนะครับที่มีชื่อว่าร้าน ซี พี Food Market ครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นธุรกิจ Super Convenience Store ที่ทาง ซี พี เอฟ นั้นมีการสร้างมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีด้วยกันก็จะไปเปิดนะครับตามปั๊มน้ำมันของเชลนอกจากนี้ทาง ซี พี เอฟ ก็มีการปรับแผนการลงทุนใหม่ในช่วง ห้า ปีตั้งแต่ปี ห้าห้า จนไปถึงปี ห้าเก้า ที่ว่าปรับเนี่ยคือปรับเพิ่มเม็ดเงินในการลงทุนฮะจากของเดิมคิดว่าจะลงทุน ห้าหมื่น ล้านบาทเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นเอา ห้า ปีไปหารก็จะตกอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่ต้องปรับเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ในการลงทุนขยายกิจการทั้งลงทุนเองแล้วก็การซื้อกิจการในต่างประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียให้มากขึ้นครับและเป็นการลงทุนตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำกลางน้ำรวมไปถึงปลายน้ำเขาเห็นว่าประเทศไทยมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีโดยเฉพาะในธุรกิจอาหารที่มีความได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆส่วนผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจในยุโรปกับอเมริกาอันนี้ทางคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ ซี พี เอฟ บอกเลยครับว่า ซี พี เอฟ ไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับเพราะว่าสัดส่วนรายได้จากการส่งออกมีเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่ฮะ
พูดถึงอาหารแล้วมาดูเครื่องดื่มอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่เวลาถึงเทศกาลปีใหม่ปุ๊บเนี่ยคนไทยมักจะนิยมซื้อให้เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้ทายว่าเป็นอะไร
ครับ ต้องเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังแน่ๆให้กับคนแก่ก็ได้คนหนุ่มก็ได้ชอบทานหมด
อ่า ใช่ก็ต้องเป็นบำรุงกำลัง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเป็นซุปไก่สกัด ถ้าพูดถึงซุปไก่สกัดเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์ในตลาดของบ้านเรา
อืม ใช่ฮะ
นะคะแบรนด์ที่มี Market Share มากที่สุดก็คือยี่ห้อแบรนด์นั่นเองเขาบอกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของสกอต
อืมอืม
นะคะ สกอตเองเนี่ยเขามี Market Share อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเขาจะเอาเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
ครับ
นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้จะมาจากไหนนะคะก็ต้องมีการเตรียมเม็ดเงินทุ่มทำการตลาดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปผู้บริโภคนั้นรับรู้สินค้าแล้วก็หันมาสนใจสินค้าของเขานะคะทางผู้บริหารอย่างผู้จัดการฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ของบริษัทสกอตอินดัสเทรียลประเทศไทยนะคะคุณสมพลชวานเวชกุลค่ะก็เปิดเผยถึงการวางแผนกลยุทธ์แล้วก็ผลักดันให้ส่วนแบ่งทางการตลาดของเขาเติบโตจากระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ซึ่งก็พยายามที่จะ ครองส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้แล้วเพิ่มขึ้นให้ได้ในอนาคตปีหน้าตั้งเป้าเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะ โดยจะมีการทำการตลาดให้มากขึ้นค่ะแล้วก็จะต้องหาจุดต่างนะ ชัดเจนเลยว่าเครื่องดื่มของสกอตนั้นต่างกับอีกยี่ห้อหนึ่งยังไงโดยเฉพาะในช่วง ช่วงประมาณสิ้นปีนี้เนี่ยจะเป็นเทศกาลที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเป็น high season ของเขาก็ว่าได้เพราะว่า
อืม
ปีใหม่เนี่ยหลายคนก็จะซื้อกระเช้าซุปไก่สกัดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยไปให้คนที่ตัวเองรักใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะก็มอบให้แก่กันจนกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะว่าปีใหม่เนี่ยก็ต้องคิดถึงสิ่งที่จะช่วยบำรุงสุขภาพเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เองเนี่ยเขาจะช่วยกระตุ้นยอดขายด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ด้วย ก็คือคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เอามาช่วยดึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการปรับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้แตกต่างจากเดิมจากเดิมนะคะที่จะมีการ เน้น จากเดิมที่มีการเน้นกลุ่มทั่วๆไปเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเจาะกลุ่มทำงานให้ชัดเจนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเจาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มที่เตรียมสอบ entrance ก็จะมาเน้นกลุ่มทำงานด้วยนะคะเพื่อที่จะขยายอีกหนึ่งกลุ่ม ของลูกค้าให้มีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นด้วย
ครับอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะฮะเพราะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างสกอตกับแบรนด์เนี่ยมีความแตกต่างชัดเจนอย่างแบรนด์เราจะเห็นพรีเซนเตอร์ดังๆที่มาเป็น
ค่ะ
brand ambassador ที่มาเป็นดารานายแบบโฆษณาให้กับทางแบรนด์หลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณพีทไม่ว่าจะเป็นคุณโต
ค่ะ
นึกภาพเนี่ยโอ้โหมาเต็มเป็นแถวเลยนะฮะแต่ของสกอตเนี่ยนึกไม่ออกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีการปรับเรื่องของการสื่อสารกับผู้บริโภคเริ่มต้นที่จะหา โฆษณาจากทางด้านของดาราดังๆเอามาใช้เลยเหมือนกันนี่ฮะ
อืม ก่อนหน้านี้สกอตนี่เขาก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นคู่เป็นคู่นะคู่ที่แบบแต่งงานใหม่ๆนะมีชื่อเสียงหน่อยก็จะดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ที่จดจำว่าแบรนด์นี้มีพรีเซนเตอร์แบบไหนอย่างกลุ่มของ
อืม
ซุปไก่สกัดยี่ห้อแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเน้นไปทางด้านของกินแล้วฉลาด กินแล้วมีความคิดเร็วนะคะแล้วก็ไปเจาะกลุ่มนักศึกษานักเรียนที่ต้องการที่จะสอบ
อืม
entrance ด้วย
ครับ
นะคะก็ต้องวางกลยุทธ์ให้แตกต่างกัน จะได้เป็นที่จดจำนะคะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแบรนด์เขาจะตอบโต้มายังไงนะครับเอาละครับพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้าไปไปดูตลาดหุ้นไทยกันหน่อยครับหุ้นไทยถือได้ว่าแข็งแกร่งจริงๆและดูเหมือนว่าวันนี้จะยังคงแข็งแกร่งได้อย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ